อะอย่าง
ไม่เห็นแล้ว
อะไรคะเอาอะไรคะ
ไปเบิ่งสุภาพของมันกับของผู้เด้อมันเฮ็ดให้กู
เอาไม่ครูเหรอ อันนี้ครูกำลังอัดวิดีโอนะคะ อันนี้คือน้องหมูนะคะ หรือเธอตั้งชื่อว่าน้องเจนนี่นะคะจรินทราบุตรคำนะคะ อันนี้น้องแบงค์นะคะม.3 แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ อันนั้นน้องแน่แน่ยึดโทรศัพท์เด้นั่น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 
เตเตอร์คือเขาต้องหูผมครับ
เต้ เต้มันออกกล้องด้วย ถ้าครูไม่ยึดเนี่ยครูละเลยต่อหน้าที่นะนี่
นี่ทำแบบความนี่ทำแบบ
อันนี้คุณครูหนิงนะคะ นี่คือคุณครูไทยนะคะ เห็นรอบไหนเราก็จะแนะนำทุกรอบเลยนะคะจนกว่าทุกคนจะจำได้นะคะครูอติวิทย์นะคะ
บัวหนู
ฮะ บักบัวเจ้า
บัวหนู
บักบัวคือบักบัวหลวงหรือบักบัวกิน อันนี้คือน้องอูนะคะเออไม่ใช่น้องอูนะคะ อันนี้คือน้องหม้อนะคะ น้องหม้อค่ะ หม้อนะคะหม้อ เราจะมาทำการสำรวจนะคะ อันนี้น้องฟิล์มค่ะทิติวัฒน์ศรีบุญ มา
บ่มานะกราบเรียน
อันนี้คือเด็กน้อย
เฮ็ดลูกเว้ย
อันนี้คือไอ้ก้านะคะ วันนี้มันกวนมากเลยนะคะกวนบาทามาก แล้วก็น้องบกนะคะ
โอ้
น้องบกนะคะ
เบิ้งนี่กระทงผม
ดูกระทงของบกนะคะ เรือสวงมากเลยนะคะ ไหนคะคนอ่ะ ได้ซื้อตุ๊กตาทหารมาใส่ไป อันนั้นอูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทางนู้นนะคะ เราจะทำการสำรวจ การ ทำกระทงในปี 2563 นะคะ อันนี้กระทงนม3นะคะ อันนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยคนนี้นี่
แต่ก่อนนะ
ธนกร ธนกรคนละคำเหรอใช่ไหม อันนี้ก็พี่น้องกันนะคะสองคนนี้พี่น้องกันนะคะ พี่น้องกันนะคะสองคนนี้ <laughs> อันนี้คือกวินนะคะกวินตี้ทักทายกล้องหน่อยสิ อันนี้คือซาร่าพาราเซตามอลนะคะ
เยอะหยุด
<laughs> อันนี้น้องทิพย์ค่ะน้องทิพย์น้องทิพย์ของเรานะคะกำลังทำในโชว์กระทงสิคะโชว์กระทงค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ อีกประมาณเท่ากี่นาทีคะจะเสร็จ ไม่รู้ อันนั้นน้องอิงนะคะอันนั้นอิงอิงค่ะ อิงอิงค่ะอิงอิง อิงกำลัง
จะเอาลง YouTube แล้วตอนนี้
ลง YouTube แน่นอนค่ะคลิปนี้ ว้าว อันนี้น้องฟานนะคะ สุวรรณวิสุทธ์ค่ะไม่รู้ชื่ออะไรจริงอ่ะแต่นามสกุลสุวรรณวิสุทธ์นะคะส่วนอันนี้สิงก้าค่ะ สิงก้าค่ะ สิงก้านะคะ น้องแพมสวยที่สุดในห้องม.1ที่ครูยกให้นะคะแต่ทำกระทงไม่สวยเลยค่ะ ทักทายกล้องเลยสิคะอันนี้คือท็อปตัวท็อปราชคานะคะตัวท็อปราชคาคนรูปทีนึงนี่ไลค์400นะคะ500 up นะคะ อันนี้คนที่ เงียบที่สุดในห้องนะคะ ก็คือน้องสุพรรณสานะคะหรือน้องสานั่นเองนะคะ น้องสาจากบ้านโบกม่วงของเรานะคะโบกม่วงเจริญค่ะ
ตลกเลยครูครับ
อันนั้นน้องแพรค่ะน้องแพร นิบขันค่ะนิบขันนันทการนิพขันนะคะ ไหนกระทงโอ้กระทง ทำไมม้วนเหมือนนั่นเลยคะ ม้วนเหมือนอะไรนะเขาเรียกอะไรม้วนเหมือน มะม่วงแผ่นนะคะมะม่วงแผ่นนะ <laughs> ม้วนหนึ่งมะม่วงแผ่นนะคะ อันนี้ก็เด็กน้อยม.1เหมือนกันนะคะอันนี้คือ น้องเอมนะคะ เอมนะคะเอมแห่งบ้านลาดยะคาซิตี้เอ้ยลาดเจริญซิตี้นะคะ
สวยนะคะสวย
อันนี้น้องดาวสลันทรค่ะเอ้ย
ดำค่ะ
และนี่คือน้องแก้มนะคะน้องแก้มนะคะกระทงค่ะกระทงไม่มี
นี่กระทง
ทำไมไม่ฉาบปูนบ้างอันนี้อู้กระทงสีม่วงเลยนะคะนี่
บังด้วย
เป็นแบบว่า อะไรเขาเรียกอะไรนะอัญชันนะคะอัญชันนะคะอัญชัน
ของหนูค่ะนี่เวลาครูครับเพิ่นเอามา
รักของใคร รักของกันอันนี้ความจริงแล้วไม่ได้ชื่อเอมชื่อเดียวนะคะมีชื่อบุ๋มด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อจริงกับชื่อเล่นมันชื่อสั้นๆเหมือนกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
อันนี้คือสมหวังนะคะสมหวังนะคะสมหวังทุกเรื่องค่ะ สมหวังนามสกุลอะไรนะชื่ออะไรนะ ชัดพงษ์สิมมานะคะชัดพงษ์สิมมา อันนี้คือน้องหลิงหรือน้องฟ้าวะน้องฟ้าค่ะน้องฟ้าค่ะน้องฟ้า
น้องลิงอยู่โน่นโน่น
น้องฟ้าทัชนกหนูรจิตนะคะอันหน้าเหมือนกันไหนของหนูอันไหน อันไหนอันนี้เหรอดอกเข็มสีเหลืองนะคะโอ้ยตัวนี้ อันนี้คือของน้องหลิงนะคะอันนี้คือของน้องฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้คือ น้องโอมยานมนุษย์นะคะใช่ไหมวะ ใช่ครับ <laughs> น้องโอมยานมนุษย์หาไหนกระทงนี่เหรอทำตั้งแต่คาบตอนเช้าน่ะนี่เหรอทำได้แค่นี้
เฮ้ยนี่ครับกระทงผมนี่ครับ
อันนี้คือน้องแทมนะคะอันนี้น้องพดไหนกระทงไหนกระทง เอาเหียไปเลยครับกระทงอย่างคือยางรัดผมอันนี้คือกระทงนะคะดูตัวมันกับกระทงมันนะคะอันนี้กระทงอะไรนะทำไมอ้อมรั้วเหมือน
กระทงอันบักใหญ่
เบิ้งนี่กระทงผมหน่อย
กระทงอันนี้
เฮ้ยกูอะไร
ถ่ายวิดีโอนะคะ เรากลับมาเจอน้องหม้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือ น้องต๊อดนะคะน้องต๊อดนี่เรือดำน้ำค่ะรุ่น 32490ค่ะ รุ่น99777นะคะ9997โอ้เฮีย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  อันนี้คือน้องต๊อดผู้ที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าก็ช่างมันนะคะ อยากโชว์กล้องอันนี้คือน้องอะไรนะคะ ชื่อว่าอะไรนะ ม่อนนะคะน้องม่อนนะคะ
ผมขี้ขลาดเรียนครับ
ที่ค้านเรียนนะคะ ต่อ อันนี้คือ เย็นยัง อันนี้คือน้องอะไรวะน้องปั๊บนะคะ น้องปั๊บ ณัฐพงษ์พลแสนนะคะ เด็กจากบ้านนาสะอาดนะคะ อันนี้บ้านบกม่วงนะคะ บ้านบกม่วงน้อยไหนกระทงกระทงอยู่ไหนกระทง นี่กระทงมีคนด้วย โอ้โหลอยคนไปด้วยนะคะอันนี้มีกระทงแล้วก็มีคนนะคะ เป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำหมุนติ้วด้วยนะ มีความประดิษฐ์ด้วยอ่ะประดิษฐ์เรือดำน้ำนะคะ โอ้โหฮะฮะฮะ
ผมก็หมุนเหมือนกันเนี่ยครับ
ฮะไหนแต่เราจะหมุนทางไหน
นี่ครับคือกัน
หมุนแต่ละหมุนหมุนหมุนโอ้โห ทำไมไม่ทำแบบให้ติดไฮดรอลิกแล้วให้มันลอยไปแบบว่านั้นเลยใส่ใบพัดแล้วแบบว่าใส่มอเตอร์ถ่านหินเลย
เซลฟี่กระทงไว้หน่อย
เออเซลฟี่กระทงไว้หน่อยอ่ะเดี๋ยวคุณถ่ายให้ เดี๋ยว pause ไปก่อนแป๊บ ต่อไปเราก็จะไปดูกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มม.2 นะคะ ถามว่า
ซ้อนนุพับนะ
ตอนพับเหรอคุณครูก็ไม่ทำนานแล้วแหละครูก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆครูก็ตื่นเต้นมากกับการทำกระทงนะแต่ละวัน แต่พอครูโตขึ้นมาครูก็ งั้นแหละ
เบานะ
อ่ะอันนี้คือน้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นนะคะ สุกัญญา สุกัญญาอะไรวะ
เออแต่คนน่าจะกันนะ
เออสุกัญญาอุตรพรมเออนี่กระทงเธอนะคะกระทงเธอ
อย่าแฟน
ตอนนี้ยังไม่เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ฉาบปูนนะคะ ตอนนี้ยังเป็นกระเบื้องปูนเอออะไรนะ เป็นอิฐเปลือยอยู่เลยนะคะอิฐเปลือยนะคะ เอออันนั้นคือน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นแห่งบ้าน
บ้านนนคำนนบ้านนนคำเขียด
หน้าบุงขี้เหล็กนะคะบ้านบุงขี้เหล็ก
บ้านนนคำเขียด
อันนี้น้ำมอนพ่ออะไรละมอนครูเห็นแล้ว อันนี้มีจรวดด้วยนะคะจรวด
โอ้โห
ครับเอาลงในนี่เดี๋ยวลงไปซ้อมบ๊ายบายแล้ว
เออซ้อมใบพาย
เดี๋ยวลงไปแข่งเลย
ซ้อมบ้างหรือยังซ้อมบ้างหรือยัง
โอ้ยบ่ซ้อม
ซ้อมกี่ฝีพายคะเออ อันนี้ครูรวยค่ะครูรวยครูรวยครูรวยค่ะครูรวย สวยค่ะสวยนี่กระทงใส่ในเงินไหมคะ มีเงินไหมคะ
ขอหน่อย นี่
อันนี้คือใครคะชื่ออะไรคะนี่ ชื่ออะไรแนะนำน้องตุลกับน้องอะไรคะ แบมแบมนะคะในกระทงค่ะของน้องตุลกระทงหนูอยู่ไหน
สวย
ยังไม่เสร็จเหรอยังไม่ทำเลยเหรอเออ
กระเทียนใส่แบบนี้
เราก็จะมาแนะนำต่อนะคะ อันนี้ก็จะมีน้องตาลนะคะ น้องตาล อันนี้น้องน้ำสองคนนั่งด้วยกันนะคะ น้ำสูงและน้ำสั้นนะคะ น้ำนัตติการกับน้ำดีล้นนะคะสองคนนี้นะคะเงยหน้ามาค่ะ อันนี้กระทงของน้องน้องอะไรนะคะ น้องปอยค่ะ น้องปอยนะคะ และนี่คุณครูอรณีอายุ 59 นะคะ 60 เดือนนี้ไม่ใช่เหรอพฤศจิกา ยังไม่ 60 นะคะกำลังจะอายุ 60 นะคะ ยังสวยกระเช้งกระเดะเลยไหมคะ เป็นพ่อใหญ่เกียงนะคะ อันนี้คุณครูจิราพรนั่งหนาวเงือบๆอยู่ตรงนี้นะคะทำกระทงเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
อยู่พุ้นค่ะแล้ว
โอ้ยนึกว่าหงหยกเลยนะคะนี่หางไก่นะคะหางไก่ มีความเดี๋ยวมันจะใส่ละ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะใส่
นายพีทเอามาให้
<laughs> ครูเขาไม่ได้เตรียมหรอกค่ะครูเขาไม่ได้เตรียมนะคะแต่ว่านักเรียนหาให้นะ
ไม่ค่ะ ขอ
พี่ขอค่ะพี่ขอ
เอาบอลดูเซียนไทยนี่
ไม่เอาค่ะไม่เอา
เอาอยู่บอ
เดี๋ยวครูจะไม่ได้ถ่ายวิดีโออันนี้น้องอะไรนะคะอันนี้น้องหมวยค่ะหมวยค่ะ สาวหมวยค่ะอันนี้คือสาว กชกรชื่อเล่นชื่อเพลงนะคะกำลังคิดอยู่ว่าชื่ออะไรเยอะเหลือเกินนักเรียน อันนี้น้องดิวี่ค่ะมนทิยาแก้วขาวนะคะ
ไหนเอามานี่หน่อย
ไหนกระทงหลงทาง
นี่ของหนู
โชว์ดิโชว์ ทำยากเหลือเกินนะคะทำยากเหลือเกิน
ของหนูเอาให้นายกล้าแล้ว
เอาเหรออุ้ยเป็นใครกับนายก้าหรอเป็นอะไรกับนายก้า
อยากต้องความเผื่อที่ว่าเอามาจากหนา
เนาะอันนี้คือน้อง มะนาวหรือหนูนานะมะนาว
มะนาว
มะนาว นี่
มะนาวแฟนต่ำค่ะ
อะไรนะแฟนต่ำใช่ไหมเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
มวยแฟนมิ้น
ไว้แฟนมิ้นนี่อันนี้นะคะ
เราโสดแล้วไม่มีใคร
นี่เพิ่นโฆษณานะคะอันนี้คือคนโสดนะคะคนโสดนะคะน้องปอยนะคะน้องปอยนะคะชลิดานะคะกลมเกลี้ยงนะคะ
ลงยูทูบเหรอ
อันนี้น้องหนูนาค่ะหนูนาค่ะหนูนา เป็นกุลสตรีไหนอันนี้อยู่ไหนที่ของดิกอยู่ไหน
เดี๋ยวความชุ่ม
บ่อยู่นู่นหมดบ่ ตอนนี้นักเรียนก็กำลังเริ่มเก็บขยะแล้วนะคะเพราะว่าทำเสร็จแล้วก็จะเริ่มเก็บอันนี้ของน้องไม้นะคะอันนี้คือของม.1นะคะอันนี้ของน้อง มีจรวดด้วยค่ะจรวด อันนี้คือป.6 นะคะทำเสร็จแล้วนะคะก็เล่นได้นะคะ อันนั้นก็คือเด็กน้อยกำลังเล่นฟุตบอลนะคะต่อบอลนะคะ เหมือนไม่มีอะไรทำก็เลยทำไปเล่นนะอ่ะน้องม่อนมาอีกแล้วม่อนมาอีกแล้ว เราจะไปดูตรงไหนอีกนะ เขาจะเริ่มเรียกรวมแล้วเรามาดูตรงนี้ต่อนะคะ
ครับผมแกงเฮือสวง
แกงเฮือซวงบอกแกงเฮือซวงเป็นแกงเลยบอกแข่งกันอยู่บอก
บอครับ แต่เอาเหือ
เมื่อกี้คือน้องเต้นะคะ
เอาเหือตรงเอาเหือสวง
อันนี้คือ
นิ้วผมครับ
กระทงนะคะกระทงเฮือสวงอย่าใส่ตีนสีที่ละโอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วมอนเอ้ยเป็นนางทีไปบัดนี้ อันนี้คือน้องเต้นะคะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ต่ำครับ
ตั้มนะคะตั้มนะคะน้องตั้มนะคะ กระทงเฮือสวงของเรานะคะวันนี้ อันมาดูครูบุญยืนกับน้องน้อยป.6 นะคะ ไม่คุยกับมันดีกว่าค่ะมันไม่เข้าเรียนนะคะ ต่อค่ะ อันนี้คือน้องชมพู่นะคะอันนี้ไหนกระทงน้องชมพู่คะ
เอานี่
ไม่มีค่ะ น้องม่อนตามมาอีกแล้วนะคะ
นี่ของหนูนี่ของหนู
ค่ะนี่ของน้องฟิล์มนะคะ โอ้โหสวยงามมากไหนไหนคะไหนคะ สวยงามมากเลยนะคะ
หน้าบ้านสมแตก
โอ้ย อันนี้ของม.3นะคะม.3อันนี้คุณครูบุญยืนนะคะธงคุณครูบุญยืนกระทง
อันนี้ลอยกระทงคู่นะคะ
กระทงคู่ใครคะ
อันนี้ไงครับกระทงคู่
อ๋อกระทงคู่เหรอคะนึกว่าลอยเป็นคู่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
แต่ลอยคนเดียวค่ะ
<laughs>
พูดแต่ว่าลอยคนเดียว
อ้าวกระทงไม่ใช่ว่าลอยกระทงคู่
ไม่เถียงค่ะไม่เถียง
เอ้ยังมอนนั่นเทียนหักแล้วหันไปเฮ็ดไม้ไป
ฮะ
อันนี้นะคะ อันนั้นมุกธิดานะคะ มุกธิดากับน้องกัลยานะคะ
เรียบง่าย
เรียบง่ายสวยหรูค่ะ
ห้องนู้นเนี่ยหกแล้ว
มีความสวยงามไม่ให้ประดิษฐ์ประดอยใส่กันได้นะคะ โอ้โห กลัว ตอนนี้มีความกลัวนะคะ กลัวแดด กลัวแดด กลัวฝนก็เลยใส่อันนั้นให้ งาม อันนี้ของน้องติ๊กนะ น้องติ๊กนะ อันนี้ของน้องเต้นะคะ ธงกระเต้นะคะ อันนี้ของ
เสื้อ เสื้อเสื้อเห็นน้ำ
ก้าแล้วนี่ ของใครเนี่ย
ครับ
โอ้ใส่เหรียญบาทด้วยนะคะ มีเหรียญด้วยนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้นะคะ
เออเลยนี่
ใครคุยด้วยวะ
ไปบอกนะ ไปถาม
เฮ้ย วันนี้มันกวนทั้งวันแล้วนะคะ ไม่แล้วไม่แล้ว ม่อนไปนั่งที่ได้แล้วไป นี่มันอยากโซ่กล่องนี่นี่อยู่บนอยู่ประมาณ10 นาทีพุ่นแล้วนี่ นักเรียนกำลัง อันนี้ก็คือผลงาน อันนี้คือคุณครูอติวิทย์ชัยมงคลสิริกุลที่กำลังทำการควบคุมอันนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมแนะนำสถานที่ควบคุมเป็น conductor ในกิจกรรมวันนี้นะคะ อันนี้คือครูหนิงนะคะอันนี้คือครูหนิง แล้วรอบที่สองแล้ว <laughs> แต่ว่าจะไปดูผลงานนักเรียนนะคะ ผลงานนักเรียน ก็มีตั้งแต่ชั้นอนุบาล2จนถึงตอนถึงม.3 นะคะ อันนี้คือผลงานนักเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ ก็จะเป็นการคัดเลือกผลงานนักเรียนเอามานะคะ มาเป็นรางวัลก็จะเป็นเกียรติบัตรนะคะ ที่1ที่2นะคะ ที่1ที่2ที่3เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นอนุบาล3นะคะ อนุบาล3ครูพรนะคะ เมื่อกี้เป็นของอนุบาล2อนุบาล3จะเป็นการตัดแปะนะคะ โชว์กล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่นะคะ อันนี้สุปกรณ์สายเสริมนะคะ ได้ที่1นะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ เป็นกลีบๆเนาะนี่ก็วันลอยกระทงอันนี้ลำดับที่2เด็กหญิงกุลจิราพรคนขยันนะคะ สุดท้ายคือธนพรแสงชัยที่3แต่ว่านักเรียนมีเยอะกว่านี้นะคะ มี19คนนะคะ แต่ว่าอันนี้คือคัด1ถึง3มานะคะป.1นะคะ ก็จะมีชนนาที พาสาลีนะคะ ก็คือคัดจากการระบายสีนะคะ ก็คือครูก็จะมีรูปให้แล้วก็ให้ระบายสีตามใจชอบเนาะ แต่ว่าให้สวยงามนะคะ อันนี้จะมาขึ้นม.1 ขึ้นป.1นะคะ ก็จะเป็นรูปลอยกระทงแล้วก็มีเจดีย์เนาะ มีลอยโคมด้วยนะคะ เป็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือเนาะ เดี๋ยวหาละโคมมาลอยดีไหมคะทุกคน อันนี้ของป.3นะคะ อันนี้ป.2ค่ะก็ไม่ใช่ป.3ของป.3จะเป็นตัวนี้ป.3จะเป็นที่1ที่2นะคะ ตรงตามนี้นะคะ ก็สวยงามที่3ค่ะ อันนี้ป.2ก็ที่1ที่2ที่3ตามนี้นะคะ ก็มีความละเอียดความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนป.4ก็ระบายสีรูปภาพการทำกระทงนะคะ เป็นเรื่องราวการทำกระทงนะคะ ที่1ก็เด็กหญิงที่พาพรแสงชัยนะคะ ก็สวยงามนะคะป.4ครับครับรู้แล้วต่อไปก็จะเป็นป.5ป.5อยู่ทางไหนคะป.5ป.5ก็จะเป็นทำการทำกระทงเหมือนกันจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะนะ คนที่1ก็คือเด็กหญิงปิยดาเทศวงศ์นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะส่วนป.6 ก็จะมีที่ได้ที่1ก็คือพกามานะคะ พกามาศ มังกลางเหรอนามสกุลอะไร
ข้าง
มั่งคั่งโอ้ทำไมเขียนมั่งคั่งเนี้ยไม่ใช่ MUN เหรอ MUNG อ่ะมั่งคั่งมังเลยนี่
หมั่งข้าง
มั่งคั่งอ่ะแล้วแต่แล้วกันอันนี้นะคะ ณัฐธิดาวิชัยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ได้ลำดับที่1 2 3เนาะมีความเรืองแสงด้วยนะคะมีความเรืองแสง
อันนี้ก็
ส่วนม.1 อันนี้ก็ที่1เด็กหญิงนิสิตามัชฌิมรักษ์พอขึ้นมัธยมจะเป็นการวาดรูปเองตามใจชอบนะคะแล้วก็ลงสีระบายสีที่ม.1 นะคะที่1ม.1 ที่1ม.2 นะคะแล้วก็ที่1ม.3 นะคะแล้วเขาก็จะเอาที่2ที่3ไปไว้ในโซนนี้นะคะเพราะว่าป้ายโชว์มันไม่พอนะคะประมาณนี้นะคะ ฮะ ที่1อยู่ไหนคะที่1อยู่นู่นค่ะที่1อยู่นู่นที่1ม.1 อยู่นู่น อันนี้คือน้องโดนะคะน้องโดนะคะน้องโดนะคะ
มืดจังเลยค่ะ
นะคะก็ประมาณนี้เนาะ ก็เรียบร้อยนะคะก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นปีแรกที่จัดที่ห้องประชุมนะคะปกติก็จะให้เรียนทำลอยกระทงแล้วก็ไปลอยที่น้ำโขงนะคะแต่ปีนี้ก็มีการจัดกิจกรรมช่วงบ่ายให้นักเรียนได้ทำกระทงเนาะ แล้วก็จะได้ไปร่วมลอยกันลอยกระทงที่น้ำโขงนะคะก็ บรรยากาศนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ได้โชว์ความสามารถตัวเองแล้วก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการหาใบตองนะคะ หามาได้อะไรเยอะขนาดนี้นะคะไม่รู้หามาจากไหนนะคะ หมดต้นกล้วยไปหลายพันแล้วค่ะ หลายพันต้นหลายร้อยต้นนะคะ ต่อไป ตามนี้นะคะ นี่ อันนี้ม.1 นะคะม.1 นะคะ น้องม่อนอีกแล้วค่ะน้องม่อนมาอีกแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเด็กที่ไปนั่งดูตรงนู้นด้วยนะคะ ใครอะไรอ่ะ
1 ชั่วโมงแล้วบางที
17 นาทีเอง ไอ้หยางมอน นี่กระทงนะคะกระทงนะคะ สวยงาม
ใช้ของคู่ค่ะ
คุณไม่ทำหรอก ครูเริ่มเป็นเด็กแล้ว
ขนาดคู่คนอื่นยังทำ
อันนี้น้องลิงลิงนะคะน้องลิงลิงสวัสดีค่ะ
อยาก แล้ว
อันนี้น้องไม้นะคะน้องไม้
เป็นรูปหัวใจนะคะเนี่ย
ไม้
เป็นหม่องใดวะ
เนี่ยว่าหันคือจังหวะหลุมหัวใจ
เอาใครเอามาใส่
เออคือกันเนาะแน่นอน
เบื้องหน้าเดียวกัน เลือเสือ
และอะไรมาตรงกลางนะคะ
อะไรคะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
กล้องค่ะกล้อง
ไม่ใช่ค่ะข้างในกล้องนะคะ
พุงค่ะพุง ค่ะ
เป็นยังกูครับกูก็บอกกับโทรศัพท์อยู่กูครับ
ครูกำลังถ่าย
เป็นยูทูบ
ช่องค่ะ17 นาทีแล้วนะคะ คนนี้ก็ยังตามอยู่นะคะ บอกให้ไปนั่งที่นะคะไปนั่ง มินิมอลนะคะอันนี้คือแบบมินิมอลนะคะ น้องๆเองนะคะ น้องๆของน้องๆนะคะ แบบมินิมอลนะคะ minimalism แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ เป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นะคะ เจออีกแล้วค่ะ น้องมอนมาอีกแล้วค่ะ อันนี้น้องธันนินนะคะในธันนินกระทงอยู่ไหน กระทงอยู่ทางกลางน้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็นการสับนะคะ สับเหมือนให้อาหารหมูนะคะจัดการที่สับสับไป <laughs> ไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ ไม่มีแล้วครูก็จะจบการอันนี้นำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย